เพชรที่ประดิษฐานเป็นพระประธานอุโบสถวัดมาบแฟบขออาราธนาพระบารมีแห่งหลวงพ่อเงินอดีตพระเถราจารย์ทุกรูปแห่งเมืองพิจิตรขออาราธนาพระบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระพญาโคตบองเทวราชพญาข้าวกาญจนกุมารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองรักษาเมืองพิจิตร ขออัญเชิญบูชาอัญเชิญบารมีแห่งองค์ท้าวกุเวรเวสสุวรรณราชา ประทานพระพรชัยให้พิธีมหามงคลนี้บังเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ณกาลบัดนี้ ข้าพระเจ้าผู้เป็นบัณฑิตพราหมณ์จะได้ขอกราบอาราธนา พระเมธีธรรมประนาถเจ้าคณะอำเภอเมืองพิจิตร ได้เมตตาจุดเครื่องสักการะที่โต๊ะบวงสรวงขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทิตวาอาจารยปาทัง องค์การพิทุนาถังอุปันนังพระมาสปตินามาติกเปสุอาคโตมัญญปตุมังติส ปะเวระวิระเป็นสัพพบุรุษ และเบื้องบนเวหารภากาศเอตถะโลกันตเรวาทุกแห่งแหล่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นคุณะคณะคณพยาวตาสัพพการังภูมิอรัญญรุกขาระดาวาลีสิงหอนชนทราดำเนินหนหาสถานพิมานมาตมรทิพยเทวสำนักขอพรเทพตุรารักอันมณฑลนี้จงประสิทธิกิจโดยอินทรานุภาพแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธีธรรมประนาถพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่อยู่ณมงคลสถานที่ อุกาสะอุกาสะข้าพระเจ้าขอเป่าประกาศอัญเชิญไทยเทวราชสุราริศอันสิงสถิตในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องช่อนชั้นจักรารายเยสันตา สันตจิตตาเทพ ตลอดกาลนานเทอญ
ลูกอยากรอนกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณ เทพราชันท้าวจตุโลกบาลราชา ท้าวเวสสุวรรณผู้ลงทันคำพิพากษา ที่องค์พระศาสดา ตรัสไว้เป็นสัจธรรม ลูกวอนไหว้จุดธูปเทียนชัยดอกไม้บูชา แทบพระบาทเทพราชาท้าวเวสสุวรรณ ดินน้ำลมฟ้า อาทิตย์และจันทราเป็นพยาน ขอท้าวเวสสุวรรณ โปรดประทานพรชัย ลูกขอพรกราบอ้อนวอนท้าวเวสสุวรรณ ขอเปลี่ยนแปรผันผ่านคืนวัน อันเลวร้าย เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ชีวิตลูกนี้มีสุขสดใส มีโชคมีชัย ตามองค์ท้าวเวสเมตตา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัททภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ เวสสะภุสะมหาลาโภนะโมพุทธายะ ลูกยอกรอนกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณ โปรดฟังคำรำพัน ที่ลูกนั้นได้ขานไป พ่อโปรดเมตตา ลูกศรัทธา ก็ด้วยดวงใจ ขอลูกมีโชคชัย สมดังตั้งใจอธิษฐาน ลูกทำบุญเพื่อเป็นทุนหนุนนำดวงชะตา ท้าวเวสราชา โปรดเปลี่ยนชะตาให้ลูกได้ไหม ลูกจะสร้างความดีเพื่อเริ่มวิถีชีวิตใหม่ ความชั่วห่างไกล ต่อแต่นี้ไปจะเป็นคนดี เวสสะภุสะมหาลาโภ นะโมพุทธายะ